สวัสดีครับนักเรียนนะครับมาเจอกันคลิปที่สองนะครับหลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับครูได้บอก ได้บอกกับนักเรียนไปนะครับว่า ได้สอนไปนะครับว่า อาหารนั้นนะครับความหมายของอาหารสารอาหาร แล้วก็อาหารมีทั้งหมดห้าหมู่ใช่ไหมครับแต่ละหมู่มีอะไรบ้างว่าไปแล้วนะครับแล้วก็สารอาหารมีอะไรบ้างนะครับ ทบทวนหน่อยนะครับอาหารมีทั้งหมดห้าหมู่ นะครับแต่สารอาหารมีหกประเภท นะครับหกประเภทนั้นก็จะมีอะไรบ้างโปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามินเกลือแร่ไขมันและน้ำนี่คือสารอาหารทั้งหกประเภทนะครับในคลิปนี้นะครับครูจะก็จะมาว่าถึงประโยชน์ของ อ่าประโยชน์ของสารอาหาร นะครับแต่ละ ประเภทนะครับอ่ะอันแรกเลยคือประโยชน์ของโปรตีน นะครับ โปรตีนนั้นนะครับเป็น สารอาหารที่มีความสำคัญต่อร่างกายนะฮะเพราะว่าเป็นส่วนประกอบของเนื้อเยื่อกระดูก นะครับจึงเสริมสร้างการเจริญเติบโตซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอสร้างกระดูกสร้างกล้ามเนื้อน้ำย่อยฮอร์โมนอะไรต่างๆในร่างกายทั้งหมดเลย นะครับเวลามีบาดแผลนะครับที่มีชิ้นเนื้อหายไปเนี่ย เวลาหมอเย็บปั๊บร่างกายก็จะสร้างเนื้อเยื่อให้ติดกันขึ้นมานะครับใครอยากเจริญเติบโตสูงก็ต้องกินโปรตีนพวกนี้นะครับมีในอาหารเพศใดก็เมื่อวาน คลิปที่แล้วได้สอนไปแล้วนะครับ สองประโยชน์ต่อผิวนะครับสร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจนนะครับให้ผิวพรรณดีนะครับมีความสำคัญต่อการสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงนะฮะกล้ามเนื้อแข็งแรง นะครับ สี่ครับประโยชน์ต่อการฟื้นตัวของร่างกายและสร้างภูมิต้านทานโรค นะครับทำให้ร่างกายแข็งแรงต่อต้านกับโรคเชื้อโรคอะไรต่างๆที่เข้าสู่ร่างกายได้ห้าเป็นส่วนประกอบของเอนไซม์ที่ใช้ในการย่อยอาหารนะครับร่างกายมีการย่อยอาหารเพราะมีเอนไซม์ก็เป็นสารประเภทโปรตีนและหกครับโปรตีนเป็นสารอาหารที่ให้พลังงาน เป็นแหล่งให้พลังงานกับมนุษย์ของเรานะเรามีพลังงานในการที่ทำกิจกรรมต่างๆนะครับโปรตีนหนึ่งกรัมให้พลังงานสี่กิโลแคลอรี่นะครับ อ่ะต่อไปครับ ประโยชน์ของคาร์โบไฮเดรตที่สองนะครับ คาร์โบไฮเดรตแบ่งได้สองจำพวกนะครับนักเรียนจำพวกแรกคือคาร์โบไฮเดรตจำพวกแป้งนะครับแป้งก็คือพวกไม่ใช่พวกแป้งทาตัวไม่ใช่นะครับแป้งที่ได้จากพืชนะครับเช่นเผือกมันต่างๆนะครับมันเทศมันสำปะหลังอะไรต่างๆนะครับข้าวโพดแครอทขนมปัง นะครับหรือแป้งที่ได้จากพืชอะไรต่างๆที่เอาเรานำเรานำมาทำขนมนะนะเป็นต้นนะครับ สองคาร์โบไฮเดรตจำพวกน้ำตาลน้ำตาลก็บอกแล้วว่ามีรสหวานนะฮะเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ให้รสหวานเช่นผลไม้ที่มีรสหวานต่างๆเช่นกล้วยลำไยเงาะ นะครับ น้ำตาลต่างๆน้ำผึ้งนี่พวกนี้คือคาร์โบไฮเดรต ประโยชน์คาร์โบไฮเดรตมีดังนี้ครับ หนึ่งเป็นสารอาหารที่เป็นแหล่งให้พลังงานเมื่อกี้โปรตีนให้พลังงานแต่คาร์โบไฮเดรตเป็นแหล่งให้พลังงานสำคัญที่สุดของมนุษย์นะฮะมนุษย์ร่างกายมนุษย์จะดึงคาร์โบไฮเดรตมาใช้ในการเสริมสร้างให้เป็นพลังงานเป็นลำดับแรกเลยนะครับ คาร์โบไฮเดรตหนึ่งกรัมให้พลังงานสี่กิโลแคลอรี่นะครับเท่ากับโปรตีนสองช่วยสงวนโปรตีนในร่างกายนำไปเสริมสร้างการเจริญเติบโตนะครับนี่คือคาร์โบอาประโยชน์ของคาร์โบไฮเดรต นะครับต่อครับ ประโยชน์ของอาหารประเภทไขมันนะครับไขมันเป็นสารอาหารที่ให้พลังให้พลังงานสูงมากครับหนึ่งกรัมเนี่ยให้พลังงานถึงเก้ากิโลแคลอรี่ให้พลังงานมากกว่าโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตนะครับ สองช่วยดูดซึมวิตามิน A D E K คลิปต่อไปคลิปต่อไปครูจะได้สอนนะครับว่า A D E K มีประโยชน์ไงนะฮะไขมันช่วยดูดซึมวิตามินพวกนี้เข้าสู่ร่างกายนะครับ สามไขมันใต้ผิวหนังนะช่วยปกป้องป้องกันการกระทบกระเทือนอวัยวะในร่างกายนะครับ ฝรั่งที่เขามีพุงอ้วนเนี่ยเวลาไปต่อยเขาเขาจะไม่ค่อยเจ็บหรอกครับเพราะว่ามีไขมันเยอะนะครับ สี่ป้องกันการสูญเสียความร้อนในร่างกายทำให้ร่างกายอบอุ่นนั่นเองนะฮะความหมายข้อสี่ก็คือให้ร่างกายอบอุ่น นะครับไขมันถ้าหากมีมากเกินไปนะครับก็จะเป็นอันตรายครับเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดอุดตันนะครับซึ่งเป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับอันนี้ก็คือ ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับกินในปริมาณที่พอเหมาะประโยชน์ของน้ำนะครับน้ำเป็นส่วนประกอบหลักในร่างกายของมนุษย์เลยนักเรียนมีถึงสองในสามส่วนของน้ำหนักตัวของมนุษย์สองในสามส่วนนะฮะของน้ำหนักตัวนะครับ หรือมีมากถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นักเรียนดู ห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ น้ำเป็นสารเป็นเป็น สารอาหารที่ไม่ได้ให้พลังงานแต่ขาดไม่ได้นะครับบอกเลยนะขาดไม่ได้เด็ดขาดนะครับควรดื่มน้ำวันละแปดถึง สิบแก้วต่อวัน นะครับดื่มให้ได้นะครับหนึ่งประโยชน์ของน้ำมีหนึ่งช่วยบรรเทาความเมื่อยล้าน้ำช่วยให้อวัยวะในร่างกายทำงานได้ดีนะพวกไขข้อกระดูกเนี่ยมันทำงานได้ดีไม่ติดขัดนะครับ สองช่วยให้ในการย่อยอาหารครับและดูดซึมสารอาหารป้องกันอาการท้องผูกนะจะย่อยอาหารดีไม่ดีต้องดื่มน้ำเยอะๆนะครับ สามช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญไขมันในร่างกายดื่มน้ำเยอะๆครับออกกำลังกายบ่อยๆจะช่วยเผาผลาญในอาหารในร่างกายมากกว่าคนที่ดื่มน้ำน้อยนะครับ สี่ควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย นะครับอันนี้ก็เข้าไปควบคุมอุณหภูมิทำให้ร่างระดับอุณหภูมิในร่างกายเราคงที่นะครับห้าอันนี้สำคัญนะครับน้ำเนี่ยช่วยบำรุงผิวพรรณครับเป็นน้ำหล่อเลี้ยงของผิวเราให้ผิวเราชุ่มชุ่มชื่นนะครับหกรักษาอาการปวดศีรษะไมเกรนเพราะอะไรเพราะอาการปวดศีรษะไมเกรนนั้นส่วนมากมักจะเกิดจากอาการที่เราขาดน้ำนะครับและเจ็ดน้ำเป็นตัวช่วยให้ร่างกายขับถ่ายของเสียได้ดีครับใครดื่มน้ำบ่อยๆร่างกายจะขับขับถ่ายของเสียนะครับก็เคยสอนไปแล้วนะฮะตื่นนอนต้องดื่มน้ำนอกจากว่าดื่มน้ำหลังอาหารนะดื่มน้ำ ก่อนนอนต้องดื่มน้ำก่อนอาบน้ำต้องดื่มน้ำก่อนนอนต้องดื่มน้ำนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ ครูก็จะขอจบคลิปในวันนี้ในคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราครูจะมาพูดถึงประโยชน์ของวิตามินกับแร่ธาตุต่อไปครับให้นักเรียนได้ไปทบทวนด้วยนะครับสวัสดีครับ